ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ เมื่อเพจ Power-Up Mag นะคะได้รายงานข่าวคุณสมโพธิ แสงเดือนฉาย นักสร้างหนังเทคนิคพิเศษยุคบุกเบิกของไทยค่ะ รวมถึงหนังยอดมนุษย์ที่ร่วมมือกับญี่ปุ่นอย่างยักษ์วัดแจ้งพบจัมโบ้เอนะคะ แล้วก็หนุมานพบ7ยอดมนุษย์ได้เสียชีวิตแล้ว คุณสมโพธิ แสงเดือนฉายเกิดที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เป็นบุตรของชาวจีนโพ้นทะเลจากมณฑลกวางตุ้ง ได้เรียนรู้งานสร้างภาพยนตร์จากการเป็นลูกจ้างร้านถ่ายรูป ก่อนศึกษาต่อด้านเทคนิคภาพยนตร์ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลากว่า 2 ปี ในบริษัทโตโฮโปรดักชั่นจำกัด และได้พบกับเอจิ สึบูรายะในฐานะเป็นนักศึกษาฝึกงาน จนเมื่อกลับมาเมืองไทยนะคะจึงได้ผันตัวมาเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ ทั้งกำกับและอำนวยการสร้างหนัง ก็คือมีการสร้างหนังที่เน้นเทคนิคพิเศษหลายเรื่องค่ะ อาทิชาละวันและท่าเตียนที่เป็นการหยิบเอาเรื่องราวพื้นบ้านของไทยมานำเสนอใหม่ ต่อมานะคะจึงได้ลิขสิทธิ์ตัวละครจากต่างประเทศนำมาผลิตเป็นภาพยนตร์ที่ผสมผสานความเป็นไทยเข้าไป ทั้งยักษ์วัดแจ้งพบจัมโบ้เอ และหนุมานพบ7ยอดมนุษย์ อีกทั้งนะคะยังเคยสร้างหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ และหนังแนวมหันตภัยอย่างแผ่นดินวิปโยค รวมถึงสร้างหนังจากวรรณคดีอย่างกากี ไกรทอง พระรถเมรี แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีกิ้งก่ากายสิทธิ์เป็นผลงานเรื่องสุดท้าย จากนั้นค่ะได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะคะเพื่อทำงานเกี่ยวกับอุลตร้าแมนโดยเฉพาะค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ